ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2523 จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2541 นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลว.สุดท้าย อันที่จริงวีไม่ควรจะรู้สึกสะดุ้งสะเทือนหรือหวั่นไหวในคำสั่งแต่งตั้งให้เขาไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรโดยปราศจากตำแหน่งนั้นเลยทีเดียว นายแพทย์ได้แจ้งให้เขาทราบแล้วว่าบาดแผลของเขานั้นจะต้องใช้เวลารักษาอยู่อีกหลายสัปดาห์กว่าที่เขาจะแข็งแรงพอที่จะออกจากโรงพยาบาลไปได้และเมื่อพ้นโรงพยาบาลไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถทำอะไรอะไรด้วยความตรากตรำได้ทันที แพทย์เตือนว่านายตำรวจหนุ่มต้องพักฟื้นอยู่อีกชั่วระยะหนึ่งและต้องให้แพทย์ตรวจสังเกตอีกเป็นครั้งคราวจนแพทย์มั่นใจแล้วอนุญาตนั่นแหละเขาจึงจะทำอะไรตามใจชอบได้อย่างแต่ก่อน โปรดอย่าเพิ่งโดดร่มนะครับแพทย์กำชับเขาแม้แต่การฝึกภาคพื้นก็ขอให้งดไว้ก่อนถ้าไม่เชื่อผมท่านรองอาจพิการไปตลอดชีวิต คำเตือนของแพทย์หมายความว่าแม้จะยังอยู่ในตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรฝ่ายชายแดนต่อไปวีก็ไม่สามารถจะทำหน้าที่ตามตำแหน่งได้อย่างเต็มภาคภูมิ แต่แม้กระนั้นวีก็ต้องยอมรับว่าคำสั่งแต่งตั้งให้เขาไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรโดยไม่มีตำแหน่งนั้นทำความน้อยใจให้แก่เขาอย่างรุนแรง คำสั่งนั้นจะมาจากความโกรธเคืองหรืออคติของใครก็ตามแต่การออกคำสั่งนั้นเหมือนเป็นการประกาศว่าคนอย่างนายพันตำรวจเอกวีบุญแต่งนั้นกรมตำรวจยังนึกไม่ออกหรือแลไม่เห็นว่าควรจะให้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบอย่างใด ทั้งๆที่กรมตำรวจนั้นรู้ดียิ่งกว่าใครๆว่าเขาสำเร็จการศึกษาโดยได้คะแนนยอดเยี่ยมจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนเสนาธิการทหารบกไทยและโรงเรียนเสนาธิการทหารสหรัฐ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่ากรมตำรวจว่าเขามีประสบการณ์เพียงไรและอย่างไรเขาเป็นคนสร้างค่ายตำรวจชายแดนที่กิ่วกวาวค่ายพระยอดเมืองขวางฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นประการที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรมตำรวจก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา เขาเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งในจำนวนเพียงไม่กี่คนที่เคียงบ่าเคียงไหล่นายสิบพลตำรวจแม้แต่ในสนามรบและเป็นนายตำรวจยศสูงคนหนึ่งในจำนวน 2-3 คนที่ได้รับบาดเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะการปฏิบัติหน้าที่ แต่แล้วกรมตำรวจก็กลับตอบแทนเขาด้วยการแต่งตั้งไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรการแต่งตั้งที่วีอยากจะเรียกว่าเป็นการถอดถอนมากกว่า ข่าวการแต่งตั้งนั้นแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจากกรมตำรวจออกไปจนถึงภายนอกเพื่อนร่วมงานระดับต่างๆในกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนไปแสดงความเสียใจกับวีที่โรงพยาบาลดูเหมือนหลายคนจะได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับความตรงและความเด็ดเดี่ยวของวีและรู้ว่าอุปนิสัยนั้นเป็นต้นเหตุให้วีถูกแต่งตั้งไปสู่ความไร้ตำแหน่งนั้น ผมไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าคุณจะถูกย้ายไปประจำบชพ.รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรฝ่ายชายแดนซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงสูงสุดของตำรวจชายแดนบอกวีระหว่างการเยี่ยมเยียนครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาล ผมจะทำบันทึกหารือไปยังกรมตำรวจและจะขอแต่งตั้งคุณกลับมาอยู่กับเราอีก คำว่าเราเหมือนหนามแหลมทิ่มแทงหัวใจของวีมันเหมือนกับเสียงร้องสนั่นบอกเขาว่าเขาไม่ใช่ตำรวจชายแดนอีกต่อไปแล้วแม้จะเป็นความจริงแต่วีก็ไม่ปรารถนาที่จะได้ยิน อย่าดีกว่าครับเส วีห้ามด้วยความจริงใจ ถ้าหากว่าผมถูกย้ายเพราะใครโกรธหรือเกลียดขี้หน้าผมเขาจะพลอยโกรธเกลียดเสไปด้วยคุณวีรองผู้บัญชาการเรียกเขาเสียงหนักๆคุณเคยเห็นผมต่อสู้เพื่ออะไรที่ผิดพลาดมาบ้างหรือเปล่าตั้งแต่รับราชการมาถ้าหากผมแน่ใจว่าอะไรถูกอะไรควรผมยอมเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรับรองป้องกันสิ่งนั้นเรื่องเก้าอี้ของผมคุณอย่าห่วงเลยถ้าหากผมจะต้องเสียมันไปเพื่อสิ่งที่ผมเชื่อว่าถูกสิ่งที่ผมเชื่อว่าชอบธรรมผมก็จะรู้สึกว่าเป็นความสูญเสียที่เล็กน้อยเหลือเกิน วีไม่แน่ใจนักว่าถ้อยคำของรองผู้บัญชาการนั้นแสดงความรู้สึกของตนเองหรือมุ่งจะปลอบใจเขาแต่เขายอมรับและรู้สึกว่าประโยคสุดท้ายทั้งสองนั้นทำให้เขาสบายใจขึ้นอย่างประหลาดแม้จะเพียงชั่วครู่ชั่วยามก็ตาม คำสั่งที่สองตามมาในเวลาไม่ห่างจากคำสั่งแรกนักเป็นคำสั่งจากกองบัญชาการปราบปรามคอมมิวนิสต์ให้นายพันตำรวจเอกวีบุญแต่งพ้นจากตำแหน่งในฝ่ายยุทธการของกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือถ้าจะมีใครอยู่เบื้องหลังหรือบันดาลให้เกิดคำสั่งทั้งสองฉบับใครคนนั้นต้องหมายมั่นปั้นมือที่จะให้เขาพ้นออกมาจากภาคอีสานของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์และใครคนนั้นก็ทำสำเร็จเสียด้วย ผู้ที่ดูเหมือนจะเป็นทุกข์ยิ่งกว่าเขาเป็นอันมากในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ของวีคือประภัสสรบุตรีของพลโทแม่ทัพภาค พ่อไม่ได้แย้มให้รู้เลยว่าคุณวีจะถูกย้ายหล่อนปรารภเป็นเชิงน้อยใจระหว่างการเยี่ยมเยียนครั้งหนึ่ง ท่านทำถูกแล้วครับคุณหมูวีอดรู้สึกขันไม่ได้ที่เขากลายเป็นผู้ต้องปลอบคนอื่น ผมไม่ใช่ลูกของท่านแม่ทัพก็จริงแต่ผมทำงานมากับท่านนานพอที่จะรู้ว่าท่านน่ะไม่ยอมเอาราชการมาปะปนกับครอบครัวเป็นอันขาด จริงของคุณประภัสสรยอมรับรถยนต์หลวงพ่อยังไม่เคยยอมให้หมูนั่งเลยพลขับก็เหมือนกันพ่อไม่ยอมให้แตะต้องรถของหมูเป็นอันขาดให้ขับแต่เฉพาะรถของราชการเท่านั้น นายทหารผู้ใหญ่อย่างท่านมีอยู่ไม่กี่คนวีพูดด้วยความจริงใจความเห็นอกเห็นใจที่มิตรสหายและเพื่อนร่วมงานแสดงให้เห็นทำให้วีบรรเทาความน้อยใจลงบ้างนายตำรวจหนุ่มผู้เพิ่งจะสูญเสียตำแหน่งพยายามไม่นึกถึงความผันผวนของชีวิตโดยปลอบตัวเองเงียบๆว่าการได้รับไปแต่งตั้งประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรนั้นยังดีกว่าถูกตัดเงินเดือนหรือถูกไล่ออกจากราชการ แต่วีก็อดคิดอยู่ไม่ได้นั่นเองว่าการแต่งตั้งให้เขาไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรโดยปราศจากตำแหน่งนั้นแม้จะไม่ใช่การลงโทษทางวินัยตามกฎหมายแต่ก็ดูจะเป็นการลงทัณฑ์ทางใจซึ่งทำความเจ็บช้ำให้พอดูแม้จะวัดเทียบเคียงกันได้ยากกับการลงโทษทางวินัยโดยตรงก็ตาม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรฝ่ายชายแดนหายไป 2-3 วันก็มาเยี่ยมวีที่โรงพยาบาลอีกสีหน้าของนายตำรวจผู้มีอาวุโสเหนือกว่าวีแสดงความลำบากใจ ผมรู้แล้วล่ะคุณถูกย้ายเรื่องอะไรเขาพึมพำเสียงเบาจนวีต้องชะโงกเข้าไปฟังใกล้ๆคุณจำเรื่องวุ่นวายทางการเมืองในราชอาณาจักรลาวเมื่อเดือน2 เดือนก่อนนี้ได้ไหม วีจำเหตุการณ์นั้นได้แม่นยำตามปกติเขาสนใจในเหตุการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านอยู่เสมอแต่ในกรณีที่กล่าวนั้นวียิ่งสนใจและจำได้แม่นยำเป็นพิเศษเพราะนายทหารกองทัพราชอาณาจักรลาวผู้หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกรณีนั้นเป็นเพื่อนนักเรียนชั้นมัธยมเดียวกันกับเขาเมื่อยังเยาว์และเมื่อวีไปเรียนวิชาเสนาธิการที่ฟอร์ตเลเวนเวิร์ธในสหรัฐอเมริกานายทหารลาวผู้นั้นก็เผอิญเดินทางไปศึกษาและดูงานอยู่ในอเมริกาในขณะเดียวกันความสนิทสนมจึงมีมากกว่าธรรมดานั่นแหละรองผู้บัญชาการกล่าวต่อไปผมทราบมาว่าผู้บัญชาการทหารลาวคนใหม่ขอให้ย้ายคุณออกมาเสียจากภาคอีสานอย่างน้อยก็จนกว่าจะเป็นที่แน่ใจว่านายพันเอกเพื่อนของคุณไม่เป็นอันตรายต่อรัฐบาลชุดใหม่ของลาว หมายความว่าวีเริ่มจะเข้าใจเขากลัวผมจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนนายพันเอกสำลีอย่างนั้นเหรอครับเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิเสธวีก็โพล่งออกไปด้วยความน้อยใจว่าเสก็น่าจะรู้ดีว่าผมไม่ทำอย่างนั้นเป็นอันขาดการเมืองในเมืองไทยผมยังไม่เล่นแล้วเรื่องอะไรผมจะไปสนใจการเมืองลาววีคุณลืมไปแล้วเลยผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าผมไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าคุณจะถูกย้ายนี่เป็นเรื่องของนโยบายและมาจากระดับสูงผมขอประทานโทษครับเสวียกมือไหว้รองผู้บัญชาการเสบอกผมแล้วจริงๆนั่นแหละผมลืมไป นายพลตำรวจตรีผู้บังคับบัญชายิ้มแล้วพูดต่อไปด้วยท่าทางครุ่นคิดว่าสำหรับบันทึกที่ผมเสนอขอแต่งตั้งคุณกลับมาอยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนตามเดิมนั้นน่ะผมถือไปพบท่านผู้ช่วยอธิบดีเองท่านรับว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ความจริงกรมสั่งให้แต่งตั้งคุณไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนแต่พอคำสั่งออกมาคำว่าชายแดนหายไปท่านบอกผมว่าเรื่องเล็กเดี๋ยวพิจารณาแก้ไขให้แต่ท่านขอให้คุณไปพบท่านสักหน่อยไม่ต้องรีบร้อนไปตอนนี้หรอกออกไปจากโรงพยาบาลก่อนก็ได้ วีเม้มริมฝีปากคราวนี้เขาไม่ได้กระแทกเสียงแต่ตอบชัดถ้อยชัดคำ ผมไปไม่ได้หรอกครับเสเอ๊ะรองผู้บัญชาการอุทานทำไมไม่ได้คุณอย่าถือดีจนเกินไปสิวีเราเป็นเด็กไปหาผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกเสจำไม่ได้เหรอครับวีถามผู้ใหญ่คนนี้เคยบอกผมว่าถ้าผมเข้าไปในห้องของท่านอีกผมต้องคลานเข้าไปแล้วผมบอกท่านว่าผมไม่เคยคลานเข้าไปหาใครนอกจากพระท่านยังไม่ได้บวชไม่ใช่เหรอครับ งานชิ้นแรกที่วีทำหลังจากได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็คือไปขอพบราชเลขาธิการที่สำนักราชเลขาธิการในบริเวณพระบรมมหาราชวัง ผมอยากจะมาเรียนหารือวีเริ่มอย่างนอบน้อมว่าผมควรจะแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างไรจึงจะถูกต้องและเหมาะสมครับ ก่อนพบกับราชเลขาธิการวีเถียงกับตนเองไปตลอดทางถ้าหากเป็นผู้อื่นที่มีพระคุณต่อเขาด้วยประการใดก็ตามวีก็คงจะตรงไปพบผู้นั้นและขอบพระคุณด้วยตนเองด้วยกิริยาและวาจาแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นที่สักการะสูงสุดของเขามาช้านานการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแม้โดยหลักการน่าจะถูกต้องโดยเฉพาะในกรณีนี้ในกรณีที่เขาได้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์แต่วีก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องผิดธรรมดาหรือเหลือวิสัยไม่ต่างอะไรกับการขอเฝ้าพระพุทธเจ้า ราชเลขาธิการทำให้เขาสบายใจและโล่งใจในทันทีเมื่อตอบเขาว่าการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ถูกต้องที่สุดก็คือสนองพระราชปณิธานหรือพระราชประสงค์คุณทราบว่าทรงตั้งพระราชหฤทัยหรือมีพระราชประสงค์อย่างไรก็ปฏิบัติตนเองให้สอดคล้องเท่านั้นเอง ทำอย่างไรผมจะทราบล่ะครับว่าพระราชปณิธานหรือพระราชประสงค์ขนาดไหนมีอยู่อย่างไรคุณวีคุณน่าจะทราบดีกว่าผมที่คุณได้รับบาดเจ็บคราวนี้คุณไม่รู้หรอกเหรอว่าเป็นเพราะคุณสนองพระราชปณิธานแท้ๆวีพักอยู่อีก 2-3 วันแล้วก็เดินทางกลับไปยังค่ายพระยอดเมืองขวางเพื่อมอบหน้าที่ให้แก่ผู้กำกับการตำรวจชายแดนเขตหรือผู้บังคับค่ายคนใหม่ ก่อนเดินทางเขาได้ส่งข่าวให้นายพันตำรวจโทพหลทราบล่วงหน้าแล้วเมื่อรถไฟถึงสถานีนายสิบตำรวจชายแดนผู้หนึ่งมารอรับเขาอยู่บนชานชาลา ผู้กำกับให้ผมมาคอยรับรองครับนายสิบตำรวจผู้นั้นรายงานวีแลเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งทันที คุณไม่ทราบหรือว่าในระเบียบไม่ได้กำหนดให้ตำรวจไม่ว่าหน่วยใดใช้ผ้าพันคอไม่ว่าชนิดใดสีใดเขาถามตรงไปตรงมานายสิบตำรวจผู้นั้นหน้าเสียเขาก้มลงมองพื้นขณะที่ชี้แจงว่า ผู้กำกับใหม่สั่งให้ผูกครับวีพูดไม่ออกเขาจ้องดูผ้าพันคอแพรสีฟ้าสดที่พันอยู่รอบคอของนายสิบตำรวจผู้นั้นด้วยความรู้สึกที่หดหู่ลงในบัดดล